ที่บ้านบึงชลบุรีค่ะ
มีอีกเหรอ ยังไม่หมดเหรอ
บ้านบึงชลบุรีเนี่ยอยู่ๆการเล่นน้ำก็วงแตกเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคะไปดูค่ะ มันมีงูเหลือมโผล่มา
เอา
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
อยากมาเล่นสาดน้ำด้วยอะเด้
<laughs>
ก็เห็นนุชเขาเล่นกัน
แล้วพยายามพุ่งเข้ามาหาคนด้วย
ได้ข่าวว่าสงกรานต์สนุกดีไม่เห็นปะแป้งผมบ้างเลย
เออ
เออสาดน้ำก็โอเคอยู่
แล้วโอ้
แต่ไม่เห็นปะแป้งกันเลยอ่ะ
ยังไงพี่เอาไปยืน <laughs> เอาไปโยนไว้ฝั่งนู้นแล้วมันจะมาได้ไหม
เอา แกก็เอาไปโยนวางไว้ข้างๆ เออ
มันก็มาได้นะ
แกไปโยนไว้ข้างๆก็กลัวว่ารถจะทับละมัง
อ๋อ
เออ
โอ้โห
ว่าแต่แกก็กล้าไปหยิบมันนะ เออนักท่องเที่ยวก็ไม่มีใครเป็นกู้ภัยไงต้องหลบหนี
<laughs>
เออ
เข้าใจว่าน่าจะหล่นลงมาจากรถกระบะค่ะ
หาใช่เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเล่นน้ำอยู่ตรงนั้นนะเขาไม่เห็น
โอ้โห
พอรถกระบะผ่านมาถึงน่าจะหล่นลงมาจากรถกระบะใต้ท้องรถนะคะแล้วก็เลื้อยตรงเข้ามาที่บ้านคน
อ่า เออ อ่าแล้วลากไปไว้ฝั่งโน้นแล้วฝั่งโน้นนั่งกินข้าวกันสบายใจอ่ะ
ก็ ฝั่งนู้นยังไม่มีบ้านคนไงก็ลากไปไว้ก่อนค่ะ
เหรอ ไม่
เออ ดีนะที่ยังเหลือคนยืนอยู่บ้างส่วนใหญ่แล้วก็เจิดกระเจิงหนีไปหมดแล้วนะคะแม้กระทั่งมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งอยู่ตรงนั้นแกยังกระโดดหนีเลยค่ะ
อืม ถ้ามากับรถคันนี้ก็ต้องขอดูทะเบียนกันหน่อยแล้วล่ะ
เออ ฮะ
อืม
อะไรนะ
ขอดูทะเบียนหน่อย
เออโอ้โหคนลากนี่
นะ เนี่ยรถคัน ใช่เหรอมันมากับรถเหรอมันจะมาไง
เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ
เอาเหรอ
ใต้ท้องรถไง
โอ้ถ้ามากับใต้ท้องรถคันนี้ก็ ต้องดูทะเบียนกันหน่อยละ
ไม่เห็นนะสิพี่เขาบังเนี่ย
โอ้ยมันมาจากข้างทาง
เออ
เหมือนมันเลื้อยมาจากข้างทางอ่ะคุณรัชนี
อันนี้ไม่รู้นะคะ
เออ
ข่าวว่าอย่างนั้น
เอา พอหอมปากหอมคอนะครับงูยังอยากจะเล่นเลยสงกรานต์
อืม